วันที่ที่อันนี้นะเมื่อวานที่แกที่แกเป็นเป็นเป็นทหารวันที่วันค่ำๆแกเป็นทหารเนี่ยแกก็บอกว่าเมียแกทำอะไรแกบอกว่าไม่ทุกวันเลยแกว่าเล่าให้ฟังเมื่อวานที่แกมาเมื่อวานเนี่ย
มันส่องกล้องมันตั้งกล้องวงจรปิดไปส่องดูแม่ว่าแม่ไปไหนที่ไหนแม่
เมียเมียแกบอกว่าตอนแรกแกดูคนเดียวก็เสียบทีวีดูสักพักหนึ่งแต่ว่าผ่านๆมาแล้วทำไมเมียไม่เลิกอะไรแกก็เข้ามาดูด้วยแกบอกว่าเนี่ย
ดูกันหมดเลย
ครอบครัว
ลูกหลานก็ดูกันหมดเลย
ก็บอกสุดท้ายแล้วก็ขนลุกเมื่อวาน
แล้วก็ขนลุกเห็นไหมนี่ก็ขนลุกต้องพามาทริปนี้ที่ทริปที่ทริปทริปแล้วไปทะเลทริปนี้มา
ปกติไปไปเหนือไปเขาไปทะเล ไม่เคยไปอีสานเลย เอาว่าทีนี้มาเลยสามวัน
พอดีแหละมาทานอะไรไปวันสุดท้าย
ไม่แม่อันนั้นอันนั้นจิ๊บจิ๊บ
อันนั้นจิ๊บก็ย่อยหนักกว่านี่
อันสำคัญคือหลักคือมาหาลุงกับป้าดีใจแล้ว
นั่นไง
ไปเดี๋ยวเราลาลุงกับป้าเลย
ลาลาลาละ FC ลาเดินทางไปนครพนมนะครับผม
ไปนครพนมต่อ
ค่ะ
ไปเข้ามาไปป้าแตนไปไปค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไปกลับก่อนนะคะขอบคุณนะคะก่อนนะคะ
ต้องย้ายต้องย้ายครัวไปที่ครัวกลางไม่ได้
เอามันอยู่คนคนคน
ล่มล่มล่ม
ลมลมโอ้กลัวโดนฝน
กลัวไม่สบาย
ไม่สบายกลัวโดนฝน
รู้หมดเลยรู้หมดทุกคนเลยพูดเหมือนไม่รู้
เดี๋ยวก็ก็ยังบอกอยู่ว่าไปเราจะตั้งในเป็นในอะไรนะเป็นพักคนชรา
ไหน
สวแล้ว
ถ้าถ้าไม่ใช่ ถ้าบอกเลยนะคะ ถ้าลูกทิ้งหนูเมื่อไหร่นะหนูขอมาเป็นสมาชิกบ้านลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
ฝากด้วยเดี๋ยวผมไปเที่ยวไหนแล้วไปก่อนเอาแม่ไว้นี่ก่อน
แม่ไว้ดีก่อน
อ่าตัดแม่
โอเคโอเคไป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 
อบอุ่นมากนะครับผม FC มาเยี่ยมนะครับ ให้กำลังใจทุกท่าน
ดูหน้าไว้แล้วค่ะเดี๋ยวขอพรเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแก้บนใหม่มันหมีค่ะมันหมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปลพบุรีนะอย่าลืมโทรโทรหาโทรหาพี่ดิหกสิบกว่า
พี่พี่พี่
โทรหาพี่แน่แน่นี่ธรรมะธรรมโมนี่เป็นนี่เขาเข้าขึ้นเป้าพระพระอะไรนะพระอรหันต์
เอาโอเค เดี๋ยว ลาก่อนลาทุกคน
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อเดี๋ยวไปขอปู่ขายที่ขายที่ให้ได้ให้ได้ ตั้งหลายปีแล้วไม่ได้ที่
ครับขอให้สมหวังนะครับขอให้สมหวังนะครับ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้มาค่ะมาเลยมาเลยเลย
ย่าย่าพาเขาไปไหว้หน่อย
นี่ครับเดี๋ยว FC จะไปขอพรนะครับองค์ปู่
ที่บอกดอกครับ
เรื่องขายที่ทางนะครับ ก็ขอให้สมหวังนะครับ ขอให้สมหวัง
บอกไฟฟ้ามากันดินทุกปีวางบาดาลครับ
สิบบาทสิบบาทคนครบ
ก้าคือพระพรหมอ่าแวะมาอีกแล้ว
งานมา
ก้าคือพระพรหมก้าคือเทวดา
ดูคลิปลุงป้าอยู่
ให้ห้าบาท
ดูคลิปลุงป้า
ตอบก่อนช่องใครเนี่ยช่องมันโอมป่ะ
ดูคลิปลุงป้าอยู่
ช่องมันโอมช่องไหนตอบก่อน
ผมจำคำพูดได้แล้ว
จะไปซื้อกันดูดู
อย่านี่เพิ่งมาตอนนี้นะถ่ายคลิปอยู่อ๋อนี่อะโค้กนี่ไง วันนี้เราทำอะไรทำอะไรก่อนลงครับผมนะลุยก่อนนะ โอเคไปเต๋อเราสุพรรณมาครับผมเรา ครับผมช่วยขัดเปิดเกิดชาติหน้ามาจะได้หน้าตาหล่อยายาสั่ง
ผมสั่งให้กินมากินมาได้ครับพี่น้องบางคนก็มากินในเบิร์ด
เรากินนะแม่
โอ้ย
เดี๋ยวอย่าดิ
กินคนละครึ่งบ่
ไปโดมไปโดม
เป็นอะไรก็เป็นด้วยกันละมันนี่
ขายไปเลยพันเลยเมื่อวาน
ครับเราเดินทางนะครับเดินทางครับเดินทาง
นายแบบ
คุณลุงยังไม่
ใครที่สนใจ
ขับคนเดียวเลย
พอผมให้ดูลูกแม่เขาก็อยากมาเลย
เราก็ยังไม่ได้หาต้องไป
ไอ้วัดวัดเสาธงทองเจ้าแต่ตอนนี้แกขึ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วลพบุรี
ที่ให้เหรียญท่านเดียวมาเหรียญพ่อนะเหรียญคนเกียร์มาให้ครับผมให้พี่เหรียญหนึ่งมั้ง
อยู่อยู่ครับเหรียญไอ้อะไรนะ
ท้าวเวสป่ะน่าจะท้าวเวสมั้ง
ผมจำไม่ได้ครับอยู่บนรถเหรียญอะไรที่อย่างเนี่ยครับไม่ใช่มาอยู่
แม่เขาบอกอยากจะมาแล้วก็พอดีผมไปเที่ยวกับแกแล้วก็ให้ดูลูก
ครับ
อันนี้จะพามา
ครับ
มาหาตัวเป็น
สวัสดีพี่ครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
ทำใครนะครับ
จากราชบุรีนะครับ ผมบ้านมีบ้านมี
ครับของแดนมาร์ก
FC ก็เดินทางต่อนะครับ
มาเถอะเดี๋ยวเอาล้อถ่ายไป
ๆไหนจะเรียกลงตอนไหนนี่
อย่ารู้เลยว่าจะลงไม่ลง
รถประจำตำแหน่งนะ
เอาขึ้นด้วยเหรอ
อะไรหลุด โอ้ยมีสายชาร์จด้วยตรงเนี้ย
นี่ที่ชาร์จแบบเลย
โอ้ทำไม่ธรรมดาเลย
โอ้โหพี่ที่เห็นแล้ว มีมีเสียบเปิดสวิตช์แบตหมด
รู้แล้วรู้แรงชาร์จแบตแล้ว
เอาแล้วลุงไม่น่าเปิดเผยเลย
พลังงานบ่
เออโอ้เลขทะเบียนเลขทะเบียนสวยเลขทะเบียนสวย นี่
ใกล้วันแล้วไง
ใกล้วันแล้วใกล้วันแล้ว
อืม
ส่องเข้าไป
ส่งเข้าไปนี่ส่งเข้าไปได้ทะเบียนสวย
เอ อเลย FC เอาจัดไปจัดไปเลขสวยมาก
ไปไปกันเราไปกินกาแฟก่อนไปเจอลุงมันมีแรงยกไปเนี่ย
ลุงก็จะพาพี่นาที
ยกได้โหไฮดรอลิกพี่ไฮดรอลิก ยกได้สามตัน
ไม่ต้องลงนะ
ยกได้สามตันเอ้ยเอ้ย
เออลุงแล้ว
เอ้ย
ลุงดีกว่าไม่ไหวมันสูงเอ้ยเอ้ยนี่นี่เอามาล้างเอามาล้าง
โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่ม
ไปทางหลังไปทางหลังยาวเลยยาว
เอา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 อ่าคลายเครียดแต่เช้าคลายเครียดแต่เช้า
โอ้ยมันจะลงมาเลยมันจะลง
เฮ้ยบ่มีลมรอรอน้ำปะเนี่ย
ไปไปไป
ดึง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 
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ